สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องฌานาน้องฌารีนลูกสาวพ่อเอ็มอภินันท์เป็นสาวแล้วน่ารักมากเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงขวัญใจของชาวเน็ตเลยล่ะครับสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างเอ็มอภินันท์เพราะว่าลูกสาวทั้งสองนั้นฉายแววความสวยตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะครับเรียกได้ว่าความสวยของน้องฌานาและน้องฌารีนระดับนางเอกในวงการเลยก็ว่าได้ล่าสุดพ่อเอ็มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของสองสาวพร้อมแคปชั่นว่าสภาพหลังเลิกเรียนออนไลน์วันนี้ผมเผ้ายุ่งเหยิงพะรุงพะรังสุดๆฮ่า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 ล้อเล่นล้อเล่นนี่สภาพหลังจากไปนอนกลิ้งเล่นมาตะหากถ้าหัวฟูจากเรียนออนไลน์อะต้องปะปีมามีถึงจะถูกงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าน้องน่ารักมากอีกท่านบอกว่าจองสวยมากค่ะลูกอีกท่านบอกว่าน่ารักมากๆค่ะอีกท่านบอกว่าสวยมากตอนโตจะสวยขนาดไหนอีกท่านบอกว่าสวยมากค่ะเด็กๆอีกท่านบอกว่าสองแฝดคนสวยน่ารักแต่ขำป่าปีอีกท่านบอกว่าน้องสวยน่ารักมากๆค่ะอีกท่านบอกว่ายิ่งโตยิ่งสวยทั้งสองสาวเลยครับโพสต์นี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะครับเพราะแม้ผมเผ้ายุ่งเหยิงแต่ก็ยังดูน่ารักสุดๆเรียกได้ว่าลูกสาวบ้านนี้ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆเชื่อว่าถ้าโตเป็นสาวแล้วต้องมีผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงมาทาบทามให้ไปร่วมงานด้วยแน่นอนเลยล่ะครับก็เป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงขวัญใจของแฟนๆเลยเพราะน่ารักสดใสและเป็นธรรมชาติมากๆเอาเป็นว่าแฟนๆของน้องก็รอลุ้นกันตอนโตนะครับว่าจะสนใจเข้าวงการบันเทิงเหมือนกับคุณพ่อหรือเปล่าเพราะคุณพ่อเองก็เป็นนักแสดงมากฝีมือคนหนึ่งเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ